สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะรายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ 1 2 3 นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ รายการดูดวงชะตารายวัน นะหรรษามหาสนุก นะครับประจำในวันอาทิตย์ที่ 19 กันยายน 2564 นะขึ้น 14 ค่ำเดือน 10 ปีฉลู ในวันนี้สามารถทำการมงคลได้ <coughs> นะ ไม่ว่าจะเป็นออกการออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันธงชัย นะก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ นะครับ จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดต่างๆ อาจารย์ก็ได้ขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ว่าดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเวลาเกิดนะครับ แล้วก็คุณก็แอดไลน์มานะเดี๋ยวดูฤกษ์ดูยามหรือการเสริมดวงชะตาต่างๆนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะ โอเค อันนี้ เดี๋ยวต่อมาเลยนะครับ จะมาพูดถึงในเรื่องของความฝัน <coughs> นะสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น 14 ค่ำ ความฝันในขึ้น 14 ค่ำเนี่ยความฝันจะเป็นจริง <coughs> นะ ตามคำทำนายนะครับ แต่ก็ต้องรอไปอีกนานเลย นะถ้าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่นะครับ มาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน อาทิตย์นะจะชนะศัตรูนะครับ สระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรู ทาน้ำมันในวันอาทิตย์ นะจะเสียโฉม นะครับนะโอเคในดวงชะตา นะครับแหมไม่ค่อยที่จะมีเสียงนะ เหนื่อยมากนะวันนี้ดูดวงทั้งวัน นะและแถมเจอกับแฟนคลับนะ ลูกศิษย์ที่ สมัยก่อนเนี่ยนะท่องยามราตรีนะสมัยช่วงยุคคาเฟ่เนี่ยกำลังบูมบูม นะแหมวันนี้นี่ขำสนุกมากนะขำจนขี้แตกขี้แตงหมดเลย นะมุกแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยตลกเนี่ยมุกดีๆเยอะแยะทั้งนั้น นะครับขำเนี่ยมีความสุข อย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ยนะ มันก็จะมีมุกอยู่มุกหนึ่ง เกี่ยวข้องกับให้เลือกเข้ามุ้งนะระหว่างนายห้างคนหนึ่งกับพระพยอม สมัยก่อนตลกเอามาเล่นมุกกัน นะตลกก็ถามว่าเอ้ามีมุ้งอยู่สองมุ้งมุ้งหนึ่งมียุงอีกมุ้งหนึ่งมีเสือ นะอยากจะทราบว่าในห้างจะเลือกเข้ามุ้งไหนนะซวยละกูนะในห้าง <laughs> ในห้างเอาไว้ต้องเลือกก่อนจะเข้ามุ้งไหนนะแล้วสักพักหนึ่งในห้างก็เลือกเข้าในห้างเลือกเข้ามุ้งยุง แล้วเขาก็ถามว่าเอ้า ทำไมไม่เข้ามุ้งเสือล่ะ เข้าให้มันแดกแหละครับท่าน นะเสียงอีกมุ้งหนึ่งที่พระพยอมเข้า <laughs> เสือเข้ามาไปมาเบียดอาตมา <laughs> อันนี้ โอ้ย ขำมากเลยแหมอันนี้มุกสมัยก่อนนะฮามากนะ อยู่นี้ก็หาดูไม่ค่อยได้แล้วนะมันก็จะเลือนหายไป นะครับตามกาลเวลาเนี่ย โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวจะมาถึงเสียง CMC ประจำวันกันก่อนเลย นะครับ CMC ประจำในวันนี้ นะ เป็นได้ใบที่65นะครับ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้จะทำการใดๆนะต้องไต่ตองให้รอบคอบ <laughs> ต้องไต่ตองให้รอบคอบก่อน นะนะถึงจะดีนะครับนะต้อง รอบคอบให้มากนะ <laughs> คุณจะมีแต่ความสุข <laughs> ไม่ใช่ขำไม่หายนะสิ่งที่คาดหวังหรือปรารถนาในช่วงนี้ นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยก็ต้องใช้ความพยายามให้มากนะยังไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่ในเรื่องของความรักของท่านเนี่ยนะครับท่านจะต้อง ใช้ความรอบคอบความอดทนนะครับแล้วก็มีความจริงใจต่อกันในเรื่องของความรัก ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้ นะท่านจะต้องดำเนินการทุกอย่างในค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ในเรื่องของ นะ การสมัครงานนะครับในช่วงนี้เนี่ยถ้าท่านกำลังหางานทำอยู่ นะควรที่จะมีผู้ใหญ่ให้การแนะนำนะครับคุณมีโอกาสที่จะได้งานนะ ในด้านของคะแนนสอบ นะครับของคุณเนี่ยก็อยู่ ในระดับปานกลางเท่านั้นนะครับในเรื่องของการคะแนนสอบและการแข่งขันต่างๆ <coughs> นะโอ้โหไม่มีเสียงนะ หัวเราะจนเสียงแหบเสียงแห้งหมดเลยวันนี้ นะ ลมโชยมา พัดไอ้นั่นปัด มดเขียวพัดเลื่อนนั้นรันจวน <laughs> จำไม่ได้แล้วนานมากแล้วโอ้ยโบราณเหลือเกิน อันนี้นะครับเดี๋ยวต่อมาเลยนะจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดี นะครับว่าดวงชะตาประจำในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับหรือถ้าตามเกณฑ์อายุโหรเนี่ยคุณตกที่ภูมิพระอาทิตย์นะครับในดวงชะตาเนี่ยมาพูดถึงสีก่อนนะครับที่ควรเว้นนะเพราะสีที่ควรเว้นก็คือสีเป็นกาลากินีสัญจรก็คือเว้นสีฟ้านะครับสีฟ้าไม่ดีสีที่ดีประจำวันเนี่ยก็จะมีสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้นสีที่ดีที่สุดเลยในวันนี้ก็คือสีเขียวอัญมณีที่ดีที่สุดก็คือหยกมรกต นะสีที่รองลงมาคือสีดำสีทองสำริดสีโกโก้ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับดวงชะตาของคนที่ไม่ดีประจำวันนะครับก็คือคนที่เกิดในวันศุกร์เพราะดาวศุกร์เป็นกาลกินีสัญจรประจำในวันนี้ในเรื่องของการเงินของเจ้าชะตาในระยะนี้ไม่ดีเงินจะขาดมือมีหนี้สินผิดหวังในด้านของความรักตลอดจนถึงในเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับซึ่งแต่งตัวดีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็จะมีคนติฉินนินทาคุณพูดในทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในดวงชะตาต่อมามาถึงดวงชะตาคนที่ดีที่สุดประจำในวันนี้นะครับก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางวันคนเกิดในวันพุธกลางวันถือว่าคุณเป็นสีนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากการเจรจาติดต่อสื่อสารการพูดคุยหรือแม้กระทั่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสัญญาเอกสารต่างๆธุรกรรมจะทำรายได้หรือสิ่งที่ดีนำโชคลาภมากมายมาหาเจ้าชะตาในเรื่องของความคิดความอ่านประสบผลความสำเร็จต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีหลักฐานมีความมั่นคงที่ดีขึ้นจะมีโอกาสในเรื่องของที่ดินหรือบ้านช่องนะครับซึ่งเป็น ทรัพย์สินเป็นบ้านเก่าที่ใหญ่โตและที่ดินนี้บ้านหลังนี้เจ้าที่ค่อนข้างที่จะแรงขอให้คุณทำให้ดีนะครับไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะจะเป็นเกณฑ์การเสริมดวงชะตาให้กับเจ้าชะตาให้มีความมั่นคงประสบผลความสำเร็จมีเงินมีทองมีทรัพย์สินเข้ามาต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยต้องเหน็ดเหนื่อยกับการศึกษาหาความรู้หรือวิชาการต่างๆซึ่งผลตอบรับนั้นก็ไม่ค่อยดีตามที่มุ่งหวังเอาไว้แต่ขอให้เจ้าชะตาอดทนและตั้งใจคุณจะประสบผลความสำเร็จสมหวังในที่สุดในดวงชะตาเพราะฉะนั้นคุณจะต้องตั้งใจให้มากยิ่งขึ้นนะครับในการฝึกฝนเรียนรู้นะหรือในเรื่องของการทำมาหากินการค้าขายต่างๆเขาเรียกว่าทำมาค้าขึ้นคุณจะต้องขยันนะครับและตั้งใจทำถึงจะประสบผลความสำเร็จต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับถือว่าเจ้าชะตาจะรับการช่วยเหลือจากเหล่าอันธพาลหรือกลุ่มผู้ที่ให้ความศรัทธาหรือผู้ที่มีอิทธิพลให้การสนับสนุน นะครับเจ้าชะตาและนับถือเจ้าชะตาหรือผู้ใหญ่มิตรจะให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ที่ดีในดวงชะตาต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่ใจร้อนหยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่างขณะที่พูดก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอนะครับเป็นคนที่รักใครรักจริงเกลียดใครเกลียดจริงนะเป็นคนที่รักพวกพ้องดีนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ถือว่าเจ้าชะตาให้ระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในไขข้อต่อมน้ำเหลืองตับไตนะครับกระเพาะอาหารลำไส้เบาหวานสายตาต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยบุคคลทั่วไปซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ชายหรือถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีลักษณะคล้ายมีความแกร่งเหมือนผู้ชายโดยเฉพาะเป็นคนที่มีผิวพรรณรูปร่างท้วมนิดๆผิวสองสีให้ความเกรงใจศรัทธาและให้การนับถือยกย่องเจ้าชะตามากขึ้นมีโอกาสได้ขยับขยายในเรื่องของการงานนะดวงดาวในวันนี้นะครับก็จะมีอิทธิพลดาวพระจันทร์เนี่ยดาวพระจันทร์ก็จะติดพิษครุฑ นะครับในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์ติดพิษครุฑให้ระวังภัยทางอากาศของหนักหล่นทับใส่ ตกจากที่สูง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวจันทร์ติดพิษตั้งแต่วันเวลา 15:40 น.เป็นต้นไป นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตามันบ่งบอกถึงว่ามีเรื่องกระทบใจ นะครับคิดมากบางคนก็อาจจะมีการติดต่อหรือพูดคุย นะครับในเรื่องของหนี้สินต่างๆก็ได้นะในดวงชะตาของคุณ และดาวพระจันทร์ก็ติดไปถึงนู่นน่ะ 22 นาฬิกานะครับ 4 ทุ่มพอหลัง 4 ทุ่มไปแล้วดาวพระจันทร์ก็ถือว่าดี ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรในดวงชะตา นะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาอิทธิพลดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์นี้นะครับจะติดพิษครุฑนะเหมือนกันดาวพระศุกร์ติดพิษครุฑ ติดช่วงเวลา 22:05 น.นะครับเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังภัยทางอากาศอย่างที่บอก นะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะปีนที่สูงที่สูงที่ไหน นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยทำอะไรก็ต้อง ด้วยความรอบคอบระมัดระวังให้มาก นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ย นะ โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็ว มาเริ่มต้นที่ชาวราศีเมษนะครับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย อิทธิพลในเรื่องของการงานของคุณในวันนี้ ถือว่าการงานคุณเนี่ยนะครับจะมีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะทำอะไรก็ จะมีโอกาสที่ดีในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการเงินการทองในช่วงระยะเวลานี้ก็ยังมีรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง นะครับในดวงชะตาของคุณ นะดาวการเงินวันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับในเรื่องของความรักก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างด้วยเช่นกันในดวงชะตาของคุณ นะ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> พฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยอิทธิพลในเรื่องของการงานเนี่ยดาวกัมมะกุมรักการงานวันนี้ก็ถือว่าดีได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม การเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่แต่คุณก็จะมีโชคลาภเข้ามานะครับถ้าคุณจะเสี่ยงโชคในวันนี้สามารถเสี่ยงได้ไหมได้ นะครับก็ถือว่าจะมีโชคลาภเข้ามาในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนชาวราศีเมถุนในเรื่องของ การงานของคุณเนี่ย ดาวพฤหัสบดีอยู่ภพสุภะ นะครับวันนี้คุณจะต้องใช้ความอดทนในเรื่องของการงานให้มากนะครับในด้านการเงินเนี่ยก็ถือว่าจะประสบผลความสำเร็จ นะทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะครับในดวงชะตาของคุณ แล้วก็ส่วนในเรื่องของความรักในวันนี้นะครับถ้าคุณมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันก็ควรใจเย็นๆกันให้มากนะจะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงคุณในเรื่องของการงานกัมมะไปอยู่ในภพสหัชชะ นะครับงานที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะๆงานสาธารณประโยชน์ต่างๆนะในเรื่องของการเงินวันนี้ถือว่ามีโอกาสได้เงิน นะครับในดวงชะตาในด้านของความรักเนี่ยคนโสดก็มีโอกาสได้พบคนรักคู่ครองซึ่งเป็นคนที่มี ฐานะที่ดีนะครับในดวงชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาของคุณนะครับในเรื่องของ ดาวประจำตัวคุณในวันนี้นะครับก็เป็นคนที่หาเงินหาทองเก่ง นะดาวการเงินในวันนี้ก็ถือว่าโดดเด่นจะมีโชคในด้านของการเงิน นะครับส่วนในด้านของการงานวันนี้ไม่ค่อยดีมีเรื่องเสียหายนะครับต้องระมัดระวังไว้ด้วยในเรื่องของงานของเจ้าชะตาเพื่อนฝูงก็ไม่ค่อยดีนักนะครับ นะต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันในดวงคุณเนี่ยดาวอาทิตย์ก็กุมรักพุธกุมรักอังคารกุมรัก นะครับดวงคุณเนี่ยทั้งเป็นองค์เกณฑ์เป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยถือว่าดีนะ รายได้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายแต่มีรายจ่าย มากในวันนี้ด้วยเช่นกัน นะครับในด้านการงานสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ นะครับแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดด้วยเช่นกัน นะวันนี้คุณมีเกณฑ์การจะเจ็บป่วยไม่สบายนะครับต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลเนี่ยดวงคุณในวันนี้ นะครับอาจจะมีคนติฉินนินทาคุณ นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป นะครับในด้านของการเงินเนี่ยก็ยังถือว่ามีรายจ่าย ในดวงชะตาความรักก็ไม่ค่อยจะดีนัก นะครับในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวการเงินก็มีรายจ่ายเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ ในดวงชะตา นะครับในเรื่องของความรักเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก ด้วยเช่นกันนะครับอย่าใช้อารมณ์นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยในดวงชะตาของคุณนะครับในเรื่องของอาริและศัตรูเนี่ยคุณไม่ต้องกังวล นะคุณสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับไม่มีใครสามารถทำอะไรคุณได้หรอกชาวราศีพิจิกในช่วงระยะเวลานี้ นะครับในด้านของการเงินการทองของคุณในวันนี้ถือว่าคุณต้องใช้ความอดทนต้องขยันให้มาก นะครับถึงจะมีรายได้ที่ดีในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของโชคลาภวันนี้ก็จะมีเข้ามาด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูในเรื่องของงานวันนี้ก็ถือว่ามั่นคงจะมีโชคติดต่อสื่อสารเจรจาก็ประสบผลความสำเร็จ นะครับในเรื่องของรายได้โชคลาภและผลประโยชน์ต่างๆอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการนัก นะครับแต่วันนี้คุณก็จะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินที่ดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวพระเสาร์ทับกุมลัคนาวันนี้คุณจะถือว่าจะมีความมั่นคง มีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามานะครับคนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการเงินให้กับเจ้าชะตาดีในระดับหนึ่ง นะครับการงานวันนี้ต้องระมัดระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการงาน นะครับระวังผลข้างเคียงต่างๆถ้าใครทำเกี่ยวข้องกับของสวย ความสวยความงามต่างๆด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมดวงคุณในเรื่องของการเงินในวันนี้ก็เหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนให้มาก นะครับในดวงชะตาในเรื่องของความรักไม่ค่อยได้ดั่งใจ พยายามคุยกันให้น้อยๆเข้าไว้ดีที่สุดในดวงชะตาของคุณนะครับระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือถูกใส่ร้ายนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนดวงคุณในเรื่องของ การเงินในวันนี้นะครับก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากมาย นะแต่คุณก็จะมีรายรับเข้ามาด้วยเช่นกัน นะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลตัวคุณเองนิดนึงอาจจะมีปัญหาอุปสรรคการงานคุณทำอย่างเต็มที่แต่รู้สึกว่าผลตอบรับนั้นเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรในดวงชะตาของคุณสักเท่าไหร่ นะครับ โอเคอันนี้ครบ12ราศีแล้วนะเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะครับว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> ชุบ ใบที่หนึ่งนะครับ ชุบใบที่สอง ชุบใบที่สาม โอเคให้เวลา10วินะครับเริ่มเจ๊กโงซาสี่โงฉีขวยเก้าจับ นะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้าบ คุณได้ราชาถือเหรียญนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ย ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองดีถ้าคุณทำอาชีพเกี่ยวข้องกับธนาคาร นะครับรัฐวิสาหกิจเนี่ยถือว่าผู้ใหญ่ส่งเสริมดีนะครับการเงินไม่มีปัญหาอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในด้านของความรักเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนผิดนะถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะไม่ติดต่อไปคุณจะรอให้คนรักติดต่อมานะครับเหมือนกับว่าคุณก็เป็นคนที่หยิ่งนิดๆในดวงชะตานะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ คุณได้3เหรียญในดวงชะตาคุณในวันนี้คุณได้3เหรียญ นะครับการงานของคุณนี่ก็ถือว่ามีเข้างานเข้ามาตลอด นะในด้านของโชคลาภทางด้านการเงินก็จะมีเข้ามาได้จากงานนะครับ ชีวิตความรักของคุณจะดีขึ้นแล้วก็จะมีความมั่นคงฐานะก็จะดีขึ้นด้วยนะครับในดวงชะตา ต่อมาใบที่3วันนี้คุณได้ครับ The Devil นะครับได้ The Devil เพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณในวันนี้ถือว่าการงานเกี่ยวข้องกับอบายมุขต่างๆทั้งหมดนะครับแล้วก็ในเรื่องของสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆเนี่ยถือว่าดี การเงินมักถึงแม้ว่าจะมีผลกำไรน้อยแต่ก็ได้รายได้เรื่อยๆนะครับในด้านของความรัก นะถือว่าคุณเนี่ยจะมีความลุ่มหลงหลงไหลนะครับจะมีแรงดึงดูดในด้านของความรักซึ่งกันและกัน ในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วทั้ง12ราศีนะถ้าท่านใดสนใจจะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ